โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมิกนะสำหรับ part นี้นะครับจะเป็นคลิปอัปเดตนะครับข่าวสารเกี่ยวกับ sk8 Infinity ในซีซั่นที่สองเนาะ ซึ่งคลิปเดาภาคต่อเคยทำไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะคลิปแรกของผมเลยเนาะ โอเค มาอัปเดตกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่ผ่านมานะ สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมาทาง ผู้ผลิตนะครับเนาะทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมีการปล่อย ปล่อยคลิปวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งในคลิปนั้นนะครับจะพูดถึง การสร้างภาคต่อนั่นเอง อาจะพูดถึงการสร้างภาคต่อแล้วก็มีการพูดถึง OVA นะครับ และแน่นอนครับเป็นคลิปที่เป็นการยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้ จะมีซีซั่นที่สองอย่างแน่นอนครับแต่ว่า ภายในคลิปนั้นนะครับก็ไม่มีการบอกถึงวันวางจำหน่ายที่แน่นอนนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราพอคาดการณ์ไว้ได้ก็คือมีอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง ไม่มี OVA กับสอง OVA น่าจะออกมาก่อนที่จะมีซีซั่นสองโอเคป่ะ โดยส่วนตัวนะคิดว่า OVA น่าจะปล่อยออกมาก่อนแล้วจากนั้นค่อยปล่อยตัวของซีซั่นสองออกมา อันนี้คือโดยส่วนตัวคิดว่านะครับเนาะ โอเคเราพูดถึง วันวางจำหน่ายกันบ้าง วันวางจำหน่ายครับอย่างที่บอกครับว่าคลิปที่ปล่อยออกมานั้นไม่มีการพูดถึงวันเวลาที่แน่ชัดครับ ก็เลยพอจะคาดการไว้นะครับผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปีนะครับขอย้ำว่าปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าไม่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็น่าจะเป็นช่วงของต้นต้นปีนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอาจจะทิ้งช่วงไกลไปหน่อยนะ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับที่จะทิ้งช่วงประมาณนี้ หลายคนบอกทำไมมันไกลเกินหรือเปล่าเพราะว่าซีซั่นหนึ่งของเมะเรื่องนี้มันจบเมื่อหกสี่นะปีหกสี่นะสี่เมษายนนะครับปีหกสี่ ซึ่งถ้าทิ้งไปอย่างเงี้ยทิ้งช่วงอย่างเงี้ยคือมันถึงสองปีเลยนะ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างเหมาะสมครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ผมคาดการณ์อนิเมะเรื่องนี้ไว้นะครับน่าจะมาปี สองพันยี่สิบสอง เนาะถ้าใครไปดูเดาภาคต่อนะ แต่เนื่องจากว่าทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมีปัญหาภายในนะครับซึ่งผมจะไม่ขอเล่าเนาะ ซึ่งปัญหาเนี้ยปัญหาภายในนั้นเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเนื่องจากว่ามีปัญหานี่แหละมันทำให้เกิดความล่าช้า นะครับอาจจะเป็นผนวกเรื่องของโควิดด้วยนะครับก็เลยเกิดความล่าช้าเข้าไปอีกก็เลย เพิ่งจะมาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรบริษัทเพิ่งจะมาเริ่มทำการทำโปรเจกต์ของอนิเมะเรื่องนี้ ดังนั้นก็ ทิ้งช่วงยาวนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเค ถามว่าคลิปนี้มีแค่นี้เหรอจริงๆมีแค่นี้นะ แต่ที่เพิ่งนึกได้มาเมื่อกี้เราผมว่าเรามาพูดถึง โอ วี เอ ดีกว่า ถ้า โอ วี เอ ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเรื่องแนวไหน โอ วี เอ มันจะพูดถึงอะไร โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่า โอ วี เอ น่าจะหยิบ น่าจะต่อเลย โอ วี เอ น่าจะต่อจาก episode ที่ สิบสอง ตอนที่ สิบสอง ของซีซั่นหนึ่งเลยก็คือตอนจบเนี่ยนะครับ เรกิเนาะกับรันกะจะแข่งกัน ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น โอ วี เอ อาจจะเป็นการพูดถึงการแข่งขันตัวนั้น การแข่งขันของทั้งสองคนนะครับที่ไม่มีคนเลยนะก็คือมันแข่งกันเองนะ ถามว่าถ้าโดยส่วนตัวผมคิดว่าใครชนะ ถ้ามองจากศักยภาพโดยรวมนะ <laughs> รันกะนะครับ แต่ถ้ามองจาก skill พระเอกผมมองว่าเสมอกัน โอเคนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ อาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เพราะว่ามันเป็นแค่การอัปเดตข่าวเนาะ ดังนั้นเนื้อหามันก็เลยจะไม่ได้มากเท่ากับตัวของเดาภาคต่อนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเก็บไปแล้วครับ สวัสดีครับ